สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาถ่ายมูมอ Reaction อี
Reaction
พี ที่เก้าแล้วนะคะ
เก้าค่ะ
เดี๋ยวจะมีอะไรไปดูกันเลย
ค่ะ โอเค เปิดตัวแรกเลย
เฮ้ย
เครื่องซักผ้าพับได้
เป็นยังไงอะแปลกมาก
อ๋อ มัน เอ้ยพี่ มันยืด
โอ้
เหมือนแก้วน้ำที่พกพาได้
เออ
อ๋อที่เราเคยขายใช่ไหมในแอป
เลยอะ ใช่
อ๋อ เขาต้อง แต่ว่าเขาต้องเสียบปลั๊กด้วยนะ
อ่า
ดูอย่างนี้เหมือนไม่ใหญ่นะ
เออ ใช่ไหมพี่มัน
เออ มันมัน
มันจะใส่เสื้อผ้าได้เยอะไหมอะ
นั่นน่ะสิ โอ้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 
เอ้ยแต่เออ
เอ้ย
เปิดมา เปิดมาเราได้อยู่
เอ้ย มันมีกับกันหันแบบ
ใช่ใช่ มันก็เหมือนแบบเครื่องซักผ้าอันใหญ่ๆ แล้วก็อัน
อ่
อืม
นี้
า มีท่อระบาย
อ๋อก็คือเหมือนตัวใหญ่เลยที่แบบว่าเรากด เขาบอกกดแค่ครั้งเดียวน้ำก็ออกเลย
เอ้ย อันนี้สะดวก
อืมอืม
อันนี้สะดวก เออ
เอ้ย
แล้วก็พับเก็บได้ คือสำหรับคนที่
อ
อืม
แบบไม่ค่อยมีพื้นที่
่า
คนที่อยู่คอน
อ่า
เก้าสิบสาม
โดคอนโดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
มิลลิเมตร
เนาะ
ใช่หรือแบบเด็กมหาลัยที่อยู่หออันนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน
อ่า พับสะดวกอ่า
นี่เขาบอกดีไซน์ ดีไซน์สวยอยู่ โอเคอันนี้อะไรวะ
เอ้ยนี่
อันนี้อะไรอ่ะ
นี่ไงเขาแสดงให้เห็นว่าวางตรงไหนก็ได้
กระเป๋าเหรอ
อ่
อ๋อ
เก็บพับเก็บได้ง่าย
า
โอเคโอ
อ๋อ น่ารัก
ชอบสีชมพู
อ่า
สีชมพูน่า
สีชมพู
เฮ้ย
รัก
เนาะ
ใส่กระเป๋าเดินทางได้แต่มันก็ไม่ใหญ่มากเนาะ
อืม
ใช่
อันนี้อะไรคะเนี่ย
อะไรอ่ะ เอ้ยป้าผู้หญิงประกอบเองได้ด้วยอะไรไม่รู้อ่ะ
เหมือนเหมือนฉัน
ชั้นวาง
อ๋อเราเรานึกถึงไอ้นี่เลยร้านทำผมอะที่แบบว่าเขาชอบเออเขาชอบเอาชั้นวางของ
อ่า
อืมอืมอืม
มาใส่แบบพวกอุปกรณ์ทำผม
เอ้ย อันนี้สะดวกนะ ชอบชอบ นี่อะไรเนี่ย
อันนี้
ขายมีดปะ
อะไร เออหรือเปล่าเห็นเขาหั่น
อ่ะเปลี่ยนแล้วเหรอ
ใช้มีดไหมอ่ะอ๋อเช็ดมือด้วยอ่ะ
อ๋อ เอ้ยมันเออมันมีที่เช็ดมือข้างๆด้วยพี่
ขาย เออตกลงอะไรอ่ะ เอ้ย
อ๋อ
อ๋อ เป็นผ้ากันเปื้อนแล้วมีที่เช็ดมือ
อ๋อ
ปกติเราชอบเช็ดแบบ
เออปกติปกติก็คือเช็ดไปเลย
มันเออมันก็เช็ดอ่ะ แล้วเสร็จแล้วผ้ากันเปื้อนลอย
เฮ้ยน้ำไม่ซึมน้ำไม่ซึม
ไหน
อ่ะมันกันน้ำกับที่โอ้อันนี้
อ๋อ
เอออัน
สะดวก
เออ
อันนี้ซับน้ำแล้วพอพอพอตรงเออน้ำไม่ซึมด้วยเออ
เออก็คือก็เช็ดมือแล้วก็ซับน้ำไปด้วยมันเหมือนแบบผ้านาโนป่ะที่แบบว่า
เอ้ย
เลี้ยงปลา
เทน้ำเลี้ยงปลาในผ้า
เลี้ยงปลาเฉยเลย
ไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้
เออ
อะไร
อันนี้เขาทดลองซีอิ๊ว
เอ้ย
เช็ดแค
อ่าเช็ดออก่ง่าย
สุดยอดอันนี้
ออกเลย
อยากซื้อให้แม่ใช้เลยอ่ะ
ทนทาน
ปกติเนี่ยไงช่วงนี้พี่เบลหัดทำอาหารด้วยต้องจัด
เหมาะเหมาะเหมาะ
ต้องมีแล้ว ยิ่งแบบอ่ะไปใช้คู่กับเครื่องซักผ้าเมื่อกี้เลยอุปกรณ์เด็กหอ
อืม
เออใช่
ใช่ไหม สุดๆอันนี้ขายผ้าปิดตาปะคะ
อันนี้อะไร ผ้าปิดตา
เขาใส่อะไรอะพี่
เขาทำอะไรอ่ะ ดึงดึงเขาชักอะไรอะคะ
อะไร
เขาชักอะไรอะคะ
เอา เอาหน้าเหวอไปแล้ว
เออเออเลยอะ
อ๋อ
เอ๊ะ
อ๋อที่บดกระเทียม
อ่า
อ๋อ
แล้วทำไมต้องปิดตาด้วยอะ
เขาเขาจะบอกว่ามันใช้ง่ายป่ะพี่แบบไม่ต้อง
อ๋
อ่า
มองเราก็แบบสามารถใช้งานมันได้เลย
อ
ปิดตาก็ดึงกระบด
อ่า
เออ
กระเทียมได้
ดึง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 
เออเหมือนแบบอ๋อก็คือแทนการใช้ไฟฟ้าโดยที่เราแบบปกติเรามันจะเป็นเครื่องปั่นใช่ป่ะ
อ่า เออ
อ่
แล้วเราก็กด
ใช่
า
อันอันนี้คืออะไรห้ามใส่เหรอ
อ๋อเขาบอกวิธีประกอบให้เรา
อ๋อก็คือเอ้ยมันคว่ำลงไป
เฮ้ย
อ๋อ
ง่ายขนาด
ได้เลย
โดยมือไม่ต้องสัมผัสมีดไง
นั้นเลย
เออคืออ๋อคือป้องกันกันบาดความปลอดภัยอะไรอย่างนี้
ปึก ใช่ แปลว่าอะไรอะคะคุณเรียนจีนมา
เอาฟังไม่รู้เรื่องครับ
อ่ะฝากฝากแปล unsub ให้หน่อยค่ะอ๋อก็คือไม่ใช่แค่กระเทียมมันก็บดอย่างอื่นได้ด้วยอันนี้อันนี้หนูเดาเพราะว่าแบบจากรูปมันก็มีพริกเออ
อ่า อ๋อมีพริกมีอะไรอ่าล้างง่ายอะไรนี้
อืม เออเออออกง่ายดิอ่านไม่ออกอยู่ดี
ใช่จ้ะ
<laughs> โอเคไปไปต่อค่ะอะไรที่ที่ขัดเหรอ
ขายอะไรอะ แปรงขัดอย่างเงี้ย
ขัดอ่างหรือเปล่า
อ๋อใส่ไอ้เนี่ยน้ำยาลงไปได้เลยเจลล้างมือ
เอยเจลล้างมือ
จะเจลล้างมือทำไม
อ๋ออ๋อน้ำยาล้างจาน
อ
อ่า
เอ อ
่า
อันนี้กด
เอ้ย
อ่า
เออเออเก๋เก๋เก๋มาก
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้เท
อ๋อ่ ก็คือแบบเหมือนเวลาเราไม่อยากสัมผัสกับแบบเออน้ำยา
เออเราไม่ต้องมาหยิบขวด
ใช
ใช่ใช่ปกติเราแบบใช้สกอตไบรท์อะไรอย่างงี้ป่ะมันก็เปลืองแล้วเราก็แบบเออ
บีบบีบขวด่บีบบ่อยๆอ่า
ใช่
เช็ดออกอันนี้ก็แบบใส่อ๋อเปลี่ยน
เอ้ยเปลี่ยนหัวได้
เออหัวสกอตไบรท์อันนี้สำหรับ
เฮ้ยอันนี้ดีอันนี้โคตรดีอ่ะ
เก๋เก๋เก๋ได้อยู่พี่
เออ
นี่ขัดสะอาดแบบ
อันนี้เหมาะกับแบบบอกเราอะนะเพราะว่าเราเป็นคนแบบไม่ชอบแบบโดนเอาน้ำโดนของแบบส่งอาหารเศษอาหารอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าโอเคแล้วอันนี้อะ
อะไรอะ
เขาทำอะไรคะขัดเหรอ
ขัดพื้นขายที่ไม้ถูพื้น
แล้วเขาแล้วเขาปาดออกยังไงอะเมื่อกี้
เออมันถูได้ยังไงอะ
โอ้อันนี้คือแบบนึกถึงแบบสมัยเป็นเด็กแม่
เขาบอกว่าเหนื่อยมากเลยเนี่ยมี
ไอ้จะใช้ภาษาจีนแล้วจ้า
นี่ได้ฝึกเหนื่อยเหนื่อยอ่านแต่อ่านนี่ไม่ได้เกี่ยวกับของเลยเหนื่อย
อ๋อ อันนี้เขาพลิกแล้วกลับด้านแล้วก็กวาด
เราก็คือมันมันสามารถปาดน้ำได้เหมือนไอ้นี้ใช่ปะ
ใช่ ใช้ได้สองด้าน่
อาโอเค
โคตรเท่
เก๋
นี่อะไรอ่ะอุ้ยอยากกินอ่ะ
เฮ้ยอันอันนี้อันนี้หนูเคยอยากได้อันเนี้ยแบบเล็งเล็งมานานมาก
อะไรอ่ะที่จับปลาเหรอ
คือแบบ เดี๋ยวนะพี่มันมันเอาไว้ใส่ของเหมือนแบบเวลาเราล้างอะถ้าปกติเราก็ต้องแบบสะเด็ด
ให้มันสะเด็ดน้ำ
อ่า
น้ำเออเราก็ต้องเอาน้ำออกหรือแบบว่าถ้าสมมุติแบบเวลาเราจะต้มหรืออะไรอย่างนี้ใช่ป่ะปกติเราก็ต้องใช้แบบตัก
อ่า
เอ้ยแต่มันมันเหมือนที่จับปลาเหมือนกันนะ
ออกใช้
ใช่เหมือนเอาหวยจับปลา
อาชีพเก่าใช่ไหมครับ
ใช่
กระชอนกระชอน
อ๋ออันนี้สะดวกเนาะเวลาเราทอดเราลวกอะไรอย่างเงี้ยมันเราแบบไม่ต้องเลอะแบบ
อืม
เออ
ปึกปึกได้
ใช่ใช่
เออ
เลย
อันนี้น้ำมันก็ใส่ได้อ๋อก็คือมันใช้ได้หลายอย่างจะแบบจะล้างจะต้มหรือว่าจะทอดก็ใช้ได้หมด
อืม
อันนี้
เลย
อ่า
ผสมมาเฮ้ยอันนี้น่า
เออ
แล้วก็ยก
อัน
ซื้อ
ขึ้นได้เลยสะดวกดี
อันเนี้ยเหมาะกับหนูมากเพราะกลัวน้ำมัน
เอ
<laughs> ก็คือจะปล่อยมันทิ้ง
อืม
อ
ไว้ก่อนแล้วก็แบบจะเราจะได้ไม่ต้องตักหรือแบบเราไม่ต้องโยนมัน
นี่พับได้
เอ้ย
ลงไป
ด้วย
นางตั้งได้นะเมื่อกี้เห็นไหม
เออ
ก็คือกินในเมื่อกี้ไปเลยแบบ <laughs> จานจานไม่ต้องแล้วอะไรไม่ต้อง
เออไม่ต้องล้าง ไม่ต้องนะจานซื้ออันนี้ไปเลย
เออก็ใส่ไปเลย
เออนี่เสด็จน้ำมันนี่
อ่า
เก๋เก๋มาก
สุดๆอะไรอ่ะ
ไม่ต้องสับด้วยอันนี้ อะไรคะผ้าอีกเหรอ
ผ้าเช็ดพื้น
ผ้าจากผ้ากันเปื้อนเมื่อกี้
เอ๊ะใช่หรือเปล่านะเฮ้ย
เอ้ย เออเอออันนี้
เฮ้ยอันนี้สิ่งที่ผู้หญิงต้องการ
อะไรไม่เข้าใจ
พี่คือเวลาผู้หญิงเช็ดผมอะคือมันหนูต้องใช้แบบเป็นครึ่งชั่วโมงกว่าผม
อ๋อ
ใช่
หนู
อ่
กว่าผม
จะแห้ง
าไอ้ยะ
จะแห้ง
เออแต่คืออันนี้แบบเหมือนเขาแค่ห่อแล้วมันก็แบบได้เลย
อ่า
เออ อะไรอะ
อ๋อเขาจะบอกว่าแบบมัน
มันซับ
ซับ
มัน
น้ำ
น้ำ
ซึม
ได้ด
ได้ด
อืมี
ี
เอาตัดทำไมวะเนี่ย
เขาเขาให้ดูไง
อ๋อเขาจะเห็นว่ามันมีสองชั้นเฮ้ยเมื่อกี้เราจะซื้อใช้
อ๋อ เออเออเออ
จัดไปค่ะพี่
ซื้อที่ไหนครับ
มูมอ
นี่
อันนี้ล่ะ
อะ อะไรเอ่ย
ขายกากหมูเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นี่ขายของใช้
เราหิวเราหิว
อ๋อไอกล่องน้ำมัน
อ๋อ
อ่า
เออ
ไอ้ที่แบบว่ากรองเอาน้ำมันเทลงไปแล้วก็เป็นที่กรอง
ใช่ใช่เออเพราะว่าเวลาเราทอดมันก็จะแบบมีเศษลงไปด้วยไง
อ่
ไม่
อันนี้ก็แบ
า
แต่ทำไมเขาคลิปเขาสั้นจังเลย
บกรองเลย อันนี้อะไรคะเครื่องให้อาหารแมวปะเหมือนที่บ้านหนูมี
ใช่ปะ ใช่ปะใช่ปะกดแล้วเอ๊ะ
เออแต่มันเป็นข้าว
ข้าวอ๋อเวลาเราแบบกล่องใส่ข้าวแล้วกันมอดไงบางทีเราทิ้งเอา
อ่า
อ๋อเออปกติปกติคุณแช่ยังไงแบบเวลาเก็บข้าวที่บ้าน
ไว้อ่ะเออแล้วอันนี้
ก็ใส่ถุงครับเอ่ออะไรเงี้ยครับใส่ถุง
คุณแปลว่าคุณต้องเปลี่ยนแล้ว
พลาสติกทั่วไป
ใช่อันเนี้ยสะดวก
นะ
อืม
เออ
มีฝาปิดอะไรอย่างนี้
รู้เปล่าซื้อที่ไหน
มูมอครับ
ถูกต้องเฮ้ยเขาเหยียบนะ
ก็คือมันแข็งแรงใช่ไหมเออเขาจะเขาจะให้เห็นว่ามันแข็งแรงไม่ไม่ใช่ที่เหยียบขึ้นไปอยู่หอ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อไม่ได้เหยียบเหรอ
ใจเย็นนะคะทุกคนขายเครื่องใส่อันนี้อะไรให้อาหารเหมือนกันหรือเปล่า
อ๋อ เอ๊ะ
ถุงเท้าป่ะข้างในอ่ะเมื่อกี้
อะไร เดี๋ยว
เหมือนมันจะเอาไว้ติดผนังอะไรบางอย่างนะ
ไข่แบบ
แล้วมันติดอยู่เหรอ
ซิซิลิโคนเหรอไม่หนูว่ามันใช้ไปนานๆมันก็ลอกแบบสองชั้นด้วยนะอันเนี้ย
เออ
คือคือหนูว่าแบบเนี้ยไม่อยู่แบบ
เออปกติติดอย่างเงี้ยแป๊บเดียวมันก็ร่วงแหละ
เออคือคือหนูอะใช้แบบในห้องน้ำแล้วแบบพอมันโดนน้ำกาวก็ลอก
อ่า
นี่อะไรอ่ะ
แต่ว่า
แต่นี่เหมือนเขา
เอ๊ะ
อะไรคือเขาติดเข้าไปเลยเหรอ
เฮ้ยมันเหมือนเป็นที่ติดแบบพิเศษของเขาอ่ะ
เออ
อ๋อแบบยึดไปเลยว่าแบบเราไม่ต้องมานั่งต่ออีตัวยางเมื่อกี้
เออ เฮ้ย แล้วมันก็ดูแบบแน่นดูเรียบเนียนไปกับผนังอ่ะสวยด้วย
ใช่ไหมมันไม่มันไม่ปูดเนาะแบบเออมันไม่ยื่นออกมา
เนาะเออ สะดวกสะดวกอันนี้ดี
อืม
เก๋เก๋อันนี้
อะไรอ่ะ
โอ้โหพี่อันนี้หนูเคยใช้อันนี้แบบพอสมัยนู้นเป็นหวีหวีไฟฟ้า
อะไรอ่ะ อ้า เฮ้ยอันนี้อยากได้
คือแบบว่าตอนนั้นน่ะหนูยืดผมแล้วแบบเหมือนมันจะคายหนูก็เลยเนี่ยใช้หวีแบบเนี้ยหวีคือมันจะแบบ
อ่า อ่า
มันเหมือนไอ้ที่รีดผมอย่างงี้เหรอ
อุ่นๆแล้วแบบ
ใช
เออ่ใช่แต่ว่ามันดีกว่าที่หนีบผมคือแบบมันไม่ได้ร้อนถึงขนาดนั้น
อ่า
อ่า
แล้วก็แบบผมมันจะยังนุ่มๆอยู่
อ่า
อ่ะ
อันนี้อันนี้ก็เคยจะซื้อค่ะเพราะว่าแบบเป็นคนเดินทางบ่อยมันเก็บ
เอ้ยอันนี้เรามีอันนี้เรามีแต่ปกติเรามีอ่ะมันเป็นกระเป๋าใส่แค่แค่สองคู่เองแต่ตัวเนี้ยใส่ได้สามคู่เดี๋ยวเรา
อ๋อจริงเหรอซื้อแล้วเหรอ อ๋อ
นี
จะไปซื้อ
ส้น
่
เพิ่ม
สูงก็ใส่ได้นะอ๋อแต่คุณคุณไม่ใส่ส้นสูง
ถูกเฮ้ยกันน้ำกันน้ำ ไปทะเล
เออเวลาแบบไปเดินเนี่ยทริปหน้าเรา
ใช่ทริปหน้าที่เราจะไปกัน
จัดปะ เออแบบใส่กระเป๋าอ๋อเอ้ยมัน
เอ้ ย
อ่ะ
ไม่มันไม่ต้องใส่กระเป๋าเว้ยพี่แบบว่า
สะดวกจัด
เออว่ะ
เออ
เออ
อันนี้อะไรคะ
อะไรอ่ะ หยิบของใต้ตู้
อะไร
โอ้
อ๋อ
เอ้ย
ย
เชด
เฮ้ย
สุดยอด
เอออันนี้ดี
เอ้ย
เออคือจริงจริง
โคตรดีต้อง
เอออันนี้ดี
เรื่องอะไร
ซื้ออะคุณ
ดีดี
อัน อะไรคะซาวข้าว
อ่าปกติเราจะใช้มือ
อ๋อ
<laughs> มันจะร่วงอะนะแต่อันนี้เราก็แบบมีที่วางอะเนาะ
เออ อ้าวคลิปจบแล้ว
เออก็คือกันได้เลยข้าวมันอะไรมันก็ไม่ร่วงลงไป
ไม่ร่วงเนาะเอออันนี้
เออ
อ้าว
น่าซื้อ
จบแล้วเหรอ
จบแล้วจบแล้วเฮ้ยเจ๋งอะคลิปครั้งนี้มีแต่ของน่าซื้อ
โอเค ใช่
เอออยากได้ไอ้ที่รองเตียงรองตู้เมื่อกี้อะ
เออเราไม่ต้อง
แบบว่าเราไม่ต้องแบบบางทียกกันสองสามคนไงหรือ
หนักอะเนาะ
เออ
ไม่บางทีก็เข็นแล้วพื้นเป็นรอย
เนี่ยแบบอย่างโตนี้ก็เออเออที่บ้านหนูอะจะห่วงแบบเวลาพื้นมันเป็นรอยแบบเวลา
อ่า ใช่ไหม เออ
ใช่อันนี้แบบงับปุ๊บยกเลื่อนสบาย
ลาก ใช่
อืม
จัดซื้อที่ไหนคะ
มูมอค่ะ
มูมอครับ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Reaction อี พี ที่เก้านะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามของเราด้วยนะคะ
ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ